วิดูดิอันนี้กีตาร์คน ดูดิ ของน่ารักมากของน่ารักมาก มีน้องอะโวคาโด สวัสดีค่ะ MEMIND นะคะ วันนี้นะคะก็คือเป็นวันหยุดนี่เลยใส่หมวกใส่ชุดแล้วก็สถานที่อยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ ก็คือมายออกมาเที่ยว วันนี้เป็นวันหยุดเนาะเป็นวันอาทิตย์ก็คือมายไม่ได้ไปทำงาน ก็เลยแบบว่าชวนแม่เฮ้ยออกมาหาของกินเยาวราชดีไหมอยากกินเกาลัดมากเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยชวนแม่ออกมานะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันไม่ใช่ตอนเย็นไงมันเป็นเยาวราชตอนเที่ยง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ตอนเที่ยงเยาวราชจะมีอะไรบ้างมีของขายเหมือนแบบสตรีทฟู้ดตอนเย็นหรือเปล่า หรือว่าจะแบบมีของตลาดสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ย ยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้มาจะได้อะไรกินบ้างไป อันนี้ก็คือเป็นร้านประจำนะคะ ที่ปกติมาเยาวราชก็คือมากินร้านนี้ประจำเลย เพราะว่า ซี่โครงหมูมาแบบว่านุ่มมากเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันมาสั่งไปแล้วแหละเป็นซี่โครงหมูอบ100 บาท แล้วก็ซุปเยื่อไผ่ข้าวเปล่า2จานนะคะ ซึ่งปกติมาทุกที่ก็คือกินเมนูนี้ตลอดคือไม่เปลี่ยนมาเยาวราชกินร้านนี้เมนูเดิม แต่ไปดูกันว่ามันน่าทานขนาดไหน เมื่อกี้กินข้าวมาแล้วจะบอกว่า ซี่โครงหมูนะก็คือแบบคุณภาพเขาก็ยังเหมือนเดิม คือนุ่มเสมอต้นเสมอปลายตัดลงไปก็คือตัดขาดนะคะแล้วก็ซุปเยื่อไผ่คือร้อนมากเมื่อกี้ก็คือ ซุปลวกปากไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้หมดไปแค่แบบรวมทุกอย่างนะ2คนข้าว2ถ้วย แล้วก็น้ำ1ขวดนะคะ ก็คือแบงค์แดง2เหรียญ10 1เองก็คือแบบถูกมากคือร้านเนี้ยเขาเรียกว่าอร่อยถูกเชื่อว่าทุกคนถ้าเกิดเข้ามาเยาวราชนะคะ ก็อย่าลืมมาทานกันนะคะ ลองแวะมาได้จะได้รู้ว่าเราไม่ได้โม้นะมันอร่อยจริงๆอะไรเงี้ย นี่ร้านเจ้าดังทุกคนร้านป้าดา น่ากินมากเดี๋ยวขากลับแวะมาซื้อกินดีกว่า ตรงนี้ปกติก็คือเขาจะมีอีกร้านหนึ่ง น่ากินมาก น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวต้องแวะมาซื้อกินนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสำเพ็งแล้วนะคะ เนี่ยตอกเนี้ยชอบมามากๆเพราะว่าแบบว่ามีผลไม้แบบ น่าทานเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็พอเดินทะลุเข้าไปข้างในอ่ะก็จะเป็นสำเพ็งนะทุกคน ไปกัน ตอนนี้เราก็เดินอยู่ในตรอกแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือตรงทางเข้าเนาะ แล้วพอเดินเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะแบบมีของขายสองข้างทาง ข้างหน้าคือแบบว่าจะเป็นร้านผลไม้ แต่ว่า แบบ องุ่นลูกใหญ่ๆหวานๆฉ่ำๆแอปเปิ้ลแบบลูกเริ่มเลย3ลูก4ลูก100ซึ่งน่าทานมากเดี๋ยวค่ะกลับเดี๋ยวเราไปเดินข้างในก่อน ถ้าเกิดว่าเราถือของหนักเข้าไปเนี่ยก็คือแบบ เมื่อยนะทุกคน เพราะว่าข้างในน่าจะแออัดนี่เดี๋ยวเข้ามาในซอกนี้ ก็คือน่าจะมีของขาย แต่เหมือนว่าจะน้อยกว่าตอนช่วงเช้าช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยหลายเขาน่าที่แบบ แบกกับดินแบบน่าจะเก็บไปหมดแล้ว นี่ตอนนี้ล่ะค่ะเราก็เดินเข้ามาแบบว่าข้างในก็จะมีแบบของกระจุกกระจิกคนเจอหมวกน่ารักมากใบละ100เองนี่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  ใบละ100เอง น่ารักมากเลย วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าใครที่มาสำเพ็งเลยสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือกระเป๋า แล้วก็สองก็คือรถเข็นรถมอไซค์นะคะ เพราะว่าตามซอกเนี่ยเขาจะมีแบบรถส่งของวิ่งไปวิ่งมาตลอด เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบว่าเราเดินอะเราต้องคอยแบบหลบรถหลบเอาเท้าหลบเมียนก็อาจจะโดนเหยียบได้นะคะ ของถูกมากเดี๋ยวดูดีกว่าวันนี้เราจะช็อปละลายซับไปกี่บาท <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้เราก็หลบร้อนนะคะ มาอยู่ในนี่มินิโซ ตรงนี้มินิโซที่นี่นะคะ เป็นร้านขายส่งมีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นแรกก็จะเป็นแบบพวกเครื่องเขียน ชั้น2ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของแต่งบ้านนะคะ แต่ยังไม่เคยขึ้นไปชั้น2เลยอะอันเนี้ย คือสมุดกับปากกาแบบเยอะมาก แล้วคือถูกมากๆ ใครที่มาเยาวราชสำเพ็งนะคะ ก็ลองแวะมามินิโซ ไม่รู้อยู่ซอยไหนอะเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้ล่างนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าหาพิกัดได้นะคะ ที่นี่คือแบบของถูกมาก เพราะว่ามันเป็นสมุดปากกาในราคาส่งนะคะ น้องๆหนูๆหรือใครที่แบบเป็นวัยเรียนหรือว่าแบบว่าจะซื้อเอาไปขายต่ออย่างเงี้ย ก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ นี่ของเยอะมาก ของตกแต่งของบอร์ดอะไรเงี้ย ลองมาดูลองมาดู ขึ้นมาชั้น2แล้วนะทุกคนดูดิ ชั้น2นะคะ ก็จะเป็นแบบ กระอับข้าวกล่องข้าวกระติกน้ำน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็แอบมีของเล่นด้วยนะ นี่ พวกของเล่นเสริมทักษะเสริมจินตนาการ น้องภูน่ารักมากเลยดูดิ น่ารักไหม แต่ตัวอักษรมันน่าจะกลับด้านหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> น่ารักน่ารักมากแล้วราคาแค่
อ้าวเล่นยังไงเนี่ย
79 บาททุกคน 79 บาท มีหูหิ้วด้วย พอมาในโซนที่3นะคะ ขึ้นบันไดขึ้นมาเนาะ ก็ชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกของแต่งบ้าน กรอบรูปนะคะ แล้วก็พวกอะไรที่มันใช้ห่อของขวัญ มีพวกนาฬิกากรอบรูป แล้วก็พวกโคมไฟต่างๆนะคะ น่ารักดีอะ ดูดิ โคมไฟรูปแครอท น่ารักมากเลย เฮ้ย อันนี้รูปกระบองเพชร แล้วคือราคาก็ถูก ถูกมาก นาฬิกาทราย อุ๊ย ดูดิ อันนี้กีตาร์ คน ดูดิ ของน่ารักมาก ของน่ารักมาก อุ๊ย น้องอะโวคาโด ปลาวาฬ ก็เป็นพวกของตกแต่งบ้านกระจุกกระจิกนะคะ เฮ้ย อันนี้น่ารักอะ เป็นเหมือนแบบ ที่เล่นแผ่นเสียงสมัยก่อนอะไรเงี้ย พวกไม้ก็มีนะทุกคน ดูดิ แล้วคือราคาก็แบบราคาไม่ได้แพง เพราะว่ามันเป็นร้านขายส่งอะเนาะ ทุกคนมันคือร้าน OK Station นะ ไม่ใช่มินิโซนะ นี่ออกมาแล้วเพิ่งเห็นป้ายเขาแบบเห็นมันแดงๆเหมือนกันอะไรอย่างนี้เลยนึกว่ามินิโซนะคะ แก้ข่าวแก้ข่าวแล้วเราเดินต่อช่วงนี้เลยคือการจราจรติดขัดนิดนึง มาแล้วทุกคนร้าน 1989 ก็คือหมดกับเครื่องประดับไป 120 บาท เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านว่า 120 บาทเนี่ยได้อะไรบ้างนะ ร้านเมื่อกี้คือแบบน่ารักมากเป็นเครื่องประดับเครื่องประดับมีทั้งแบบว่าสร้อยแหวนกำไลอะไรเงี้ย ซึ่งได้มาหมดเลยจ้า เรียกว่าเป็นร้านละลายซับชื่อว่าร้าน 1989 นะทุกคนมาได้คือแบบเป็นเครื่องประดับราคาถูก เป็นแบบราคาปลีกราคาส่งอะไรเงี้ย ลองไปดูลองไปดูเผื่อใครมานะ ของเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวไปซื้อเล็งขนมมันไว้แล้วค่ะ โอเคไม่รู้ขายยังไง อันนี้ขายไงคะ
มาละ30 2 ไม้ 50
เอาไม้หนึ่งค่ะ ทุกคนตอนนี้เหมือนว่าแบบว่าเราเดินนานมากอะตั้งแต่เที่ยงอะที่เรามาใช่ไหมจนตอนเนี้ยบ่าย 3แล้วอะ คือว่าเดินจนเหมือนว่าคือร้านที่แบบเป็นสตรีทฟู้ดข้างทางเยาวราชอะมันเหมือนแบบเริ่มมาตั้งแล้วอะบางส่วนบางร้านอะไรอย่างเงี้ย เราเดินนานมากนะคะคือเหมือนแบบเข้าไปข้างในอะเหมือนเดินดูดเขาเรียกว่าเหมือนโดนดูดเวลาคือเข้าไปแล้วแบบเดินเพลินๆดูนั่นดูนี่สรุปออกมาแบบอีกทีคือเกือบเย็นแล้วอะนี่ได้ขนมมาเป็นขนมมันม่วงนะคะ30 บาทน่ากินมาก แต่ว่ายังหาที่กินไม่ได้คือถ้าเดินกินไปถือออกกล้องก็คือไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวแอบไปกินหลังกล้องแล้วกัน เดี๋ยวเราน่าจะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปดูกันที่บ้านดีกว่าว่าวันนี้มาเยาวราชนะคะได้อะไรบ้างแล้วก็หมดงบไปเท่าไหร่นะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนสังเกตได้ว่าตอนนี้คือแบบ หน้าโทรมมากเพราะว่าเราไปตั้งแต่เช้าออกจากบ้านประมาณ10 โมงแล้วก็ไปเยาวราชไปถึงเที่ยงใช่ไหมแล้วก็กลับมาถึงเนี้ยตอนนี้คือ5 โมงกว่าเกือบ6 โมงแล้วทุกคน ก็คือที่บ้านใหม่ชอบกินเกาลัดมากๆแต่ว่าไอ้เกาลัดที่แบบว่า เกาลัดสดๆอะที่มันกวนอยู่ในถังร่วมกับเมล็ดกาแฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเราซื้อมากินแล้วแบบกินกันไม่หมดอะครึ่งโลโลนึงอะไรเงี้ย200-400กินไม่หมดแล้วเช้ารุ่งขึ้นมาอีกวันนึงอะแบบเปลือกมันก็จะแบบเหนียวๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเรารู้สึกว่าแกะแล้วมันเจ็บมือที่บ้านก็เลยชอบกินที่เป็นเกาลัดกระเทาะเปลือกแบบเนี้ยเกาลัดซองๆพร้อมทานซึ่งมันก็อร่อยนะทุกคนคือแบบรสชาติมันก็ไม่ได้แย่แล้วก็คือแบบไม่ต้องมานั่งแกะแบบเจ็บมืออะไรเงี้ยก็เลยไปเหมามาจากซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะก็คือเหมามา10 ถุงวันนี้ ก็เก็บไว้กินยาวๆแต่ไม่น่าจะยาวก็คือแบบ 2-3 วันก็คือเราจะกินกันหมดแล้วนะคะที่บ้านชอบกินแบบนี้อ่ะพอมาถึงร้านนี้นะคะก็คือเป็นร้านจิวเวลรี่ที่เราแวะกันเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายในร้านให้ดูเพราะว่ามือนึงถือตะกร้าอีกมือนึงก็เลือกของนะจ๊ะไม่ได้ถ่ายเลยนี่ก็คือชื่อร้าน 1989 นะคะ เป็น Studio Accessory นะคะนี่ร้านถุงเผื่อใครไปเดินนะแล้วเราก็ได้สร้อยข้อมือมาทุกคนจะบอกว่ามันเป็นสร้อยข้อมือดอกเดซี่อ่ะน่ารักปะ น่ารักมากอ่ะก็เลยซื้อมานะคะแล้วก็ได้สร้อยมานี้สร้อยรูปหัวใจ มีอะไรอีกมีสร้อยรูปกางเขนเท่ๆแสงมาสะท้อนไหมอ่ะเห็นหรือเปล่า ชึบ นี่ สีรูปอันนี้ชอบมากเป็นสร้อยรูปดอกกุหลาบน่ารัก แล้วก็อันนี้ดอกเดซี่ช่วงนี้ข้างขายดอกเดซี่อันนี้เป็นสี rose gold ด้วยนะน่ารักดีก็เลยซื้อมาเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการไปเดินสำเพ็งตอนเที่ยงในวันนี้ของไม้นะคะ ก็เรียกได้ว่าใครเนี่ยก็มีความคึกคืนนะจะบอกว่าตอนนี้มีชาวต่างชาติมาเยอะมากทั้งจีนไทยญี่ปุ่นอังกฤษแบบ เดินกันขวักไขว่แล้วว่าแทบจะกลับมาเป็นปกติเหมือนกับตอนก่อนโควิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ การเดินสำเพ็งหรือว่าเยาวราชนะคะ ตอนเที่ยงตอนกลางวันเนี่ยก็ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีของกินนะคะ ก็คือจะมีของกินอยู่ตามซอกซอย รวมถึงมีคาเฟ่เยอะมากเลยวันนี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราไป vlog แถวสำเพ็งเยาวราชกันอีกนะคะ ไปตะลุยคาเฟ่แถวนั้นกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่สำเพ็งเนี่ยไปตอนกลางวันนะคะ ก็มีของขายของถูกๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของ gift shop ของใช้เครื่องใช้เสื้อผ้าต่างๆ นานาเนี่ย ก็คือไปตอนกลางวันเนี่ยก็มีของสินค้าราคาส่งเหมือนกันนะคะ กับบางคนเนี่ยที่อาจจะไม่สะดวกไปแบบตอนตี 1ตี 2ตี 4อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็การเดินทางเนี่ยก็ยังสะดวกมากกว่านะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง <laughs> ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของถูกอยากไปเดินกินแบบของกินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปได้ อาจจะไปช่วงบ่ายๆก็ได้นะ แล้วก็ไปเดินสำเพ็งเยาวราชเนี้ยต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กผ่านไปแบบ5 โมง6 โมงเนี้ยร้านตรงสตรีทฟู้ดข้างนอกเขาก็เริ่มมาตั้งกันแล้วนะคะเนาะถ้าใครสะดวกนะคะก็อย่าลืมไปนะคะสำเพ็งเยาวราชกลับมาคึกคืนแล้วนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ vlog ของมายในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มายด้วยนะคะ แล้วก็ไว้ vlog หน้าอยากให้มายไปทำอะไร ไป vlog ที่ไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาก็ได้นะมายอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ หมดแรงมากๆเลยต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะคะ คืนนี้น่าจะหลับสนิทแน่นอนเพราะว่าเหนื่อยมาก <sighs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย